สวัสดีค่ะทุกท่านแหม่มปวีณาชาแนลค่ะ วันนี้พาทุกท่านนะคะ มาชื่นชมดอกมะลิแหม่มค่ะ เช้าๆนะคะ ฝนตกมาเมื่อวาน2 ครั้ง ชื่นฉ่ำเลยค่ะ ดอกดกมากเลย นะคะแหม่มปลูกไว้หน้าบ้านค่ะ มีมะลิแล้วก็ประทัดจีนค่ะทุกท่านเนี่ยค่ะ นะคะ เช้านี้พาทุกท่านมาชมดอกมะลินะคะ แล้วก็มาเก็บดอกมะลิค่ะ เก็บดอกมะลิใส่รถนะคะ จะได้หอมชื่นใจไปทั้งวัน แม่มจะมีขันน้อยๆเนี่ยนะคะ ใส่ดอกไม้ไว้ที่รถนะคะ บูชาพระในรถค่ะ เนี่ยค่ะ เช้าก่อนไปโรงเรียนนะคะเนี่ย นะคะ ปลูกมา 4-5 ปีแล้วนะคะ ดอกมะลิเนี่ยเป็นดอกไม้ที่แม่ของแหม่มช่วยปลูกนะคะ ก่อนที่ท่านจะเจ็บไข้ได้ป่วยอะค่ะแม่แหม่มก็ป่วยติดเตียงมา4 ปีแล้วนะคะ ดอกมะลิเนี่ยก็4และ5 ปีแล้วค่ะ ได้พุ่มใหญ่เลยนะคะ แล้วก็เป็นดอกไม้ที่ทนแล้งค่ะ เป็นดอกไม้ที่ทนแล้งมาก เพราะว่าแหม่มเนี่ยก็ไม่ค่อยมีเวลารดน้ำนะคะ แต่เขาก็ไม่ตายค่ะทุกท่าน ค่ะ คุณตาเพงมีเวลาก็จะพอรดน้ำให้อยู่นะคะ แต่เราก็ไม่ค่อยได้ให้ความเอาใจใส่เป็นพิเศษนักนะคะ แต่ดูสิคะ ดกมาก หากโชคดีปีหนึ่งก็จะได้กินปุ๋ยบ้างครั้งสองครั้งนะคะ <laughs> ปีนี้ยังไม่โชคดีเลยค่ะ คุณตาเพงงานเยอะมาก มีจ็อบปลูกแตงโม ก็เลยละเลยไปบ้างเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะทุกท่านเต็มแล้วค่ะ ใส่รถหอมมากนะคะ บูชาพระบนรถค่ะ ค่ะ แม่มปลูกจากถุงละ5 บาทเท่านั้นนะคะ กิ่งเดียวค่ะ นะคะ กิ่งเล็กๆกิ่งเดียวนะคะ ถุง5 บาท มีขายในร้านต้นไม้ทั่วไปอะนะคะ แล้วดูสิคะปลูกมา5 ปี พุ่มใหญ่ขนาดนี้เลยค่ะ ค่ะ เอาละค่ะ เอาดอกไม้ไปใส่รถกันดีกว่าค่ะ เนี่ยค่ะ สาธุ เนี่ยค่ะทุกท่าน เอาละค่ะแม่ลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้นะคะพาทุกท่านมาเก็บดอกมะลิบูชาพระในรถค่ะหอมหอมชื่นใจ ขอบคุณสำหรับการติดตามชมนะคะลาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ